คืออยากถามพระอาจารย์ค่ะ ว่านักปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติ อาส่วนหนึ่งในนี้แหละ ก็รู้ทั้งหมดว่ามันเป็นสมมุติ แต่สิ่งสำคัญเราจะออกจากสมมุติได้อย่างไรไป ไปถึงไปวิมุตติอะค่ะ ขอพระอาจารย์เมตตาค่ะ
ออก จากสมมุติ ไปสู่วิมุตติ
ค่ะ
โอ้ข้อความนี้ต้องมีการเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้เพื่อจะออกจากมัน และถ่ายถอนออกจากมัน และไม่เป็นไปกับมัน และเป็นอิสระจากมัน จะมีประการไหนบ้างเนาะ พอที่จะเป็นเครื่องดำเนินไปได้การเรียนรู้อัตตา และ การเรียนรู้ อนัตตา เพื่อที่จะออกจากวัฏฏะ สงสาร หรือวัฏฏะวนนั้น โอ้ ต้องเรียนรู้ สมมุติ หรืออัตตา ให้แจ้งชัด ให้แจ้งชัดในอัตตา เพื่อเกิดความเบื่อหน่าย ความเบื่อหน่าย ออกจาก ความกำหนัดยินดี ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส เพื่อที่จะ ให้ความเบาบางจางคาย ในกิเลสกาม และ พัสดุกาม ทั้งหลายทั้งปวง ที่มากระทบ ทางตาทางหู ทางกาย หรือเรียกว่าอายตนะนั้น โอ้ ต้องอาศัย อาศัยความ อาศัยการประกอบความภาคเพียร อาศัยความอดทนอดกลั้น ในสิ่งที่หลอกล่อในสิ่งที่หลอกลวงทั้งหลาย ที่มากระทบอายตนะทั้งหลายทั้งปวง พูดง่ายๆก็คือเพื่อที่จะออกจาก ออกจากกองทุกข์ ออกจาก สมมุติ จริงๆแล้ว สมมุติทั้งหลายทั้งปวงนี้ มีคุณประโยชน์ต่อการเรียนรู้มากเลยนะ มีคุณประโยชน์มากเลยนะ ในการถ่ายถอน ก็อาศัยอัตตา อาศัยอนัตตา ในการเรียนรู้ ในการถ่ายถอน เพื่อให้ปราศจาก การ ให้ปราศจาก ทั้งคุณและโทษ ถ้าเราเรียนรู้เพื่อที่จะออก จาก คุณ ออกจากโทษ อันนี้มันเป็นสาระสำคัญนะ มันเป็นสาระมันเป็นประโยชน์นะในการเรียนรู้เพื่อที่จะออกจากมัน เพื่อที่ไม่ไม่ให้เห็นคุณ เห็นโทษ ในสองด้านหรือสองฝั่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแต่ไม่มีคุณ ล้วนแต่ไม่มีโทษ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกลางกลาง เป็นผู้อาศัย เป็นเครื่องดำเนินเท่านั้น ที่สุดแล้ว คือความไม่มีอะไรเลย เหมือนกับ การที่เราจะข้าม แม่น้ำมหานาทีอันกว้างใหญ่ ต้องอาศัยเรือไหม อาศัยเรือไหม อาศัยสมมุติเป็นเครื่องดำเนินไหม เมื่อใด เราเป็นผู้ถึงฝั่งแล้ว เป็นผู้ข้ามไปได้แล้ว สิ่งเหล่านั้นมีความจำเป็นไหม ต้องแบกต้องหามเอาไปอีกไหม เป็นอิสระไหม นี่แหละ ก็เช่นกัน ระหว่างสมมุติ กับวิมุตติ อันนี้เป็นแต่เพียงข้อเปรียบเทียบเฉยๆ แต่ความจริงก็เป็นเช่นนั้น